สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันสำหรับรถ 2 รุ่นนี้ด้วยกันนะฮะด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรถแท้ง300 ขวามือผมเนี่ยเป็น V23 นะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าเจอผมเนี่ยหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเจอผมเนี่ยก็จะถามผมตลอดครับว่ารุ่นไหนดีเอารุ่นไหนเอารุ่นไหนดีจะเอาแบบไหนช่วยตอบให้หน่อยได้ไหมครับวันนี้จะมาไขข้อข้องใจตามสไตล์แชมป์300เนาะรีวิวให้ฟังแล้วกันนะครับว่ารถ 2 รุ่นนี้อันไหนดีกว่ากันแล้วก็ในมุมของผมเนาะผมเองเนี่ยเป็นคนใช้รถทั้ง 2 รุ่นนะครับมีครอบครองมาแล้วทั้ง 2 รุ่นนะครับซึ่งคันฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นแท้ง300ต้องขอบคุณเลยนะที่อนุเคราะห์นำรถมาให้เรานะครับล่าสุดเขาเพิ่งถ่ายรีวิวเกตห้องเบอร์ 5 เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู
เดี๋ยวแล้วเขาเลี้ยวเข้าม่านรูดทำไมวะ
เอาไงดีวะเราจะตามเขาไปดีกว่าปะวะ
ไอ้เหี้ยเขาไม่เคลียร์กับห้องเบอร์5แน่เลย
รถของพี่อำนาจนะครับต้องบอกวันนี้ต้องขอบคุณน้องด้วยครับน้องยืมรถน้องมารีวิวครับเพื่อไขข้อข้องใจให้กับแฟนคลับของเราส่วนคันนี้เป็นรถส่วนตัวผมเองนะครับเป็น CHERY V23 นะครับก็ส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ใช้รุ่นนี้แล้วรู้สึก love อยู่นะครับถึงแม้ปัญหามันจะเยอะก็แล้วแต่นะครับปัญหาหมายความว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยกุญแจแม่งรวนบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะเรารับได้แต่ใช้ 2 เดือนเปลี่ยนแบตกุญแจไปแล้ว2 ก้อนกูไม่เข้าใจว่ามึงจะแดกแบตอะไรขนาดนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้ารีวิวนะครับฝากสินค้าของเราหน่อยนะครับ Black Shadow Wax ครับน้ำยาทายางดำนะครับเกรดซิลิโคน base ของ 300 Detailing นะครับแล้วก็มีสเปรย์ Coating Wax รวมไปถึงน้ำหอมนะครับ Face Light นะฮะของ 300 Garage นะครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์ตะกร้าแอปส้มไว้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนเรานะครับสามารถอุดหนุนได้เลยครับตอนนี้มีราคาพิเศษด้วยนะลองเข้าไปดูแล้วกันนะฮะเป็นช่วงเปิดตัวของ 300 Detailing นะครับเป็นแบรนด์ของ 300 Garage นะครับเรามาดูตัวรถกันก่อนดีกว่าครับด้านขวาเนี่ยข้อดีของมันที่ผมใช้มาตลอดอายุ 2 เดือนกว่านะครับมันเป็นรถยนต์ที่ทรง boxy น่ารักนะฮะขับไปไหนใครๆก็บอกว่าน่ารักนะครับแล้วก็คันนี้ตอบโจทย์ผมอย่างหนึ่งคือสีผมชอบเรื่องสีนะครับเป็นสีส้มนะครับซึ่งอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นคู่เทียบของคันนี้ก็เป็นสีส้มก็มีเหมือนกันนะครับรถทรง boxy ดูแล้วมันเป็นสไตล์น่ารักมากกว่าในความรู้สึกผมนะของแท้ง300นะครับอ่ะคันนี้สิ่งแรกที่ประทับใจสำหรับผมเนาะรูปทรงครับเป็น boxy น่ารักนะครับแล้วก็ของแต่งโคตรเยอะแม่งกดแอปต่างๆมาแอปส้มมั่งแอปฟ้ามั่งแอปอะไรบ้างเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ผมก็จะสั่งชุดแต่งมาแล้วก็หรือเอาไปแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ส่งรถคันนี้ไปแต่งที่ V23 Lab นะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งตลอดนะครับอันนี้คือเวอร์ชันแรกเนาะเดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปเราจะถอดพวกนี้ออกนะครับเราก็จะไปใส่ของแต่งอย่างอื่นนะครับที่เป็นสไตล์แชมป์300นะครับอันนี้เราลองทำสไตล์แคมป์ดูก่อนนะครับอ่ะ2ครับในเรื่องของความประหยัดในการจ่ายค่าเชื้อเพลิงนะครับมันเป็นระบบไฟฟ้ามันก็ประหยัดค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ใช้เป็น routine ใช้ไม่ได้เยอะวันหนึ่งไม่เกินแบบ300โล ตอบโจทย์ขับดีอัตราเร่งดีนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของการที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคืออัตราเร่งโคตรดีขับโคตรสนุกกดมาวืดมาเลยสำหรับเจ้า V23 คันนี้นะครับ V23 มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันเนาะคันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปสุดขับ 4 นะครับแรงม้าอยู่ 200 กว่าแรงม้านะครับซึ่งผมมีคลิปรีวิวก่อนหน้านี้แล้วคันนี้ถ้าถามผมว่าสิ่งที่คันนี้ดีอีกอย่างหนึ่งคือภายในกดเปิดกุญแจครับคันนี้มีการใส่ออปชั่นเพิ่มเนาะผมมาใส่เองมีกลางปีกในเรื่องของตัวมือเปิดนะครับแล้วก็ประตูดูดคันนี้มีการใส่ประตูดูดที่ V23 Lab หมดแล้วเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดผมใส่ที่ V23 Lab หมดนะครับในส่วนของภายในคันนี้ก็มีการตกแต่งพวกหน้าจอต่างๆนะครับก็ V23 Lab รับจบทั้งหมดนะครับคันนี้ในเรื่องของภายในผมชอบในเรื่องของเบาะปรับไฟฟ้าด้วยแล้วก็เครื่องเสียงผมไปเปลี่ยนมาจาก 5.1 นะครับซึ่ง V23 Lab ก็จะมีชุดคิดที่แบบติดตั้งโดยตรงเลยก็สามารถที่จะเข้าไปให้เขาดูแลได้ครับอย่างคันนี้ผมชอบเรื่องจอเรื่องทัชสกรีนเรื่องกล้องต่างๆ300องศาซึ่งมีครบหมดนะครับ position ในการนั่งผมว่านั่งดีนะครับการขับขี่ดีข้างหลังนั่งโอเคนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าตอนแรกนั่งไม่ได้เลย นี่อย่างนี้ ตลอดเวลาก็คันนี้ใส่โช้ค sub tank ครับของ V23 Lab ไปนะครับอันนี้ผมชอบรูปทรงทั้งหมดแล้วของ V23 แล้วกันยังไงคือการออกแบบมาผมชอบมากๆนะครับอย่างคันนี้ก็มีการติดตั้งออปชันในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าครบหมดแล้วนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับก็ด้านหลังประมาณนี้ไว้ของได้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมว่าดีอะสำหรับผมชอบแล้วกันสำหรับเจ้ารถ V23 สรุปแล้วกันข้อดีของ V23 1ครับรูปทรงในการออกแบบผมชอบเป็นการส่วนตัวผมชอบมากไม่สามารถที่จะหารถที่ทรงแบบนี้ในราคาแบบนี้ได้มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 600,000 ปลายจนถึง 800,000 กว่านะตอนนี้นะครับแพงสุดคือล้านหลักหมื่นเนาะที่เป็นชุดแต่งเลโทคิวนะครับคันนี้ก็มาตกแต่งออปชั่นเพิ่มต่างๆก็มันมีของเล่นให้คุณได้เล่นเยอะมากสำหรับเจ้ารถ V23 นะครับซึ่งส่วนตัวชอบนะครับรูปทรงนะครับภายในชอบนะครับวัสดุต่างๆชอบนะครับแล้วก็รวมไปถึงราคาจับต้องง่ายมันมีตั้งแต่ 600,000 กว่าบาทจนถึง 800,000 กว่าบาทนะครับอย่างผมเลือกเป็นตัวท็อปขับ4จริงๆถามว่าใช้ทุกวันไม่ต้องใช้ขับ4ก็ได้แต่ผมเป็นคนชอบที่อัตราเร่งดีหน่อยนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยให้เลือกมันมีแต่สีส้มที่เป็นตัวท็อปเท่านั้น สีส้มไม่สามารถที่จะซื้อตัวรองได้นะปัจจุบันมีตัวรองแล้วนะครับก็ผมว่าขับ2ก็พอประมาณแล้ว 700,000 กว่าถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็โอเคแล้วนะครับจับต้องได้ง่ายรูปทรงความประหยัดราคาแล้วก็การขับขี่ครับกระทัดรัดขับง่ายขับสนุกนะครับก็สำหรับคนที่ใช้ในเมืองเนาะเป็น routine ไม่ได้แบบขับไปต่างจังหวัดหรือไปลุยมากนะครับก็ผมเชียร์ไปในทาง V23 นะครับอ่ะเรามาถึงในส่วนของแท้ง300 กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเจ้าแท้ง300ครับสิ่งแรกที่ประทับใจผมชอบกุญแจมากเลยกุญแจแม่งเท่มากเลยเหมือนนักรบนะเหมือนหน้ากากนักรบนะครับอ่ะแท้งคันนี้ครับสำหรับผมชอบในเรื่องของราคาเป็นหลัก วันที่มันเปิดตัวที่เป็น HEV ล้าน7ล้าน8ผมว่ามันแพงเกินไปผมขับ Fortuner ต้องบอกแบบนี้ผมขับ Fortuner นะครับถ้าคุณชอบรูปทรงนะก็โอเคแต่ผมรู้สึกว่า Fortuner แม่งไงเสถียรกว่าในรถของรถ Toyota เนาะตอนนั้นเราอาจจะยังไม่มีความมั่นใจต้องยอมรับนะไม่ความมั่นใจเพราะมันเป็นแบรนด์ใหม่นะครับ Great Wall Motor นะครับซึ่งตอนนั้นผมเป็นคนหนึ่งเป็นลูกค้าของ Great Wall Motor อยู่แล้วผมเป็นลูกค้า Great Wall Motor มาแล้วถึง2คันนะครับรถไฟฟ้าคันแรก Ora Good Cat ผมซื้อกับเขานะคันล้านนะคันละ 900,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็ขาดทุนย่อยยับด้วยนะครับและคันที่2ก็เป็นแท้ง300นะครับซึ่งพอมันออกดีเซลผมไปจองรถเลยนะแท้ง300ดีเซลซึ่งราคาเปิดตัว 999,000 บาทหลังจากการเปิดตัวเพิ่มอีก 30,000 หรือเท่าไหร่นะครับซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าถ้าราคา range อยู่ประมาณนี้ 900,000 กว่าจนถึงล้านต้นๆเนี่ยผมว่ามันเหมาะสมด้วยรูปทรงที่น่ารักนะและยังอยากแอบเห็นนั่นเป็นกระบะด้วยเนาะล่าสุดเรามีรถเป็นรุ่นกระบะเป็นหน้า500นะครับมาถามความคุ้มค่าแล้วกันว่าน่าใช้หรือไม่แล้วกันในมุมของผมเนาะตัดสินใจซื้อง่ายมากกว่านั้นนะผมซื้อแท้ง300โดยที่ยังไม่ได้หาข้อมูลเลยยังไม่รู้ด้วยแม่งการันตี1ล้านกิโลเมตรเนาะผมซื้อกับเขาจองตอนที่มอเตอร์โชว์เมื่อต้นปีที่แล้วนะครับผมซื้อสีดำสิ่งแรกที่ผมประทับใจแล้วกันสำหรับคนที่ชอบรถรุ่นนี้แล้วกันผมมองว่ามันเป็นรถที่ดุดันประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลรถใหม่ป้ายแดงราคาไม่ได้แพงโอเวอร์ไปวัสดุต่างๆประกอบมาค่อนข้างดีนะครับอ่ะเรามาดูโดยรวมรถคันนี้ครับเป็นดีเซลคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปเนาะรองท็อปก็จะมีพวกออปชั่นต่างๆเพิ่มมามากขึ้นนะครับมีตั้งแต่ล้านหลักหมื่นจนถึงล้านสามโดยประมาณนะครับดีเซลมีเครื่องยนต์ดีเซลมีเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับให้เลือกส่วนตัวผมเชียร์ไปทางดีเซลเนาะไม่ได้เชียร์ไปทางไฮบริดนะครับเราเทียบราคาแล้วกันเอาตัว low กับตัวนี้แล้วกันเทียบกันนะครับตัว low กับตัวท็อปนะครับราคาต่างกันอยู่ประมาณสัก ตีว่า 200,000 ละกันแสนกว่าบาทแสนหลักหมื่นนะครับถ้า วันนี้ในมุมของคนที่ซื้อแท้ง300นะครับตัวแท้ง300ก็จะได้ในรูปแบบของการออกแบบที่มันเป็นสไตล์ Jeep Rubicon ปฏิเสธไม่ได้นะ Jeep Wrangler ปฏิเสธไม่ได้ว่าโอ๊ยเขาไม่ได้มี inspiration มาจากปฏิเสธไม่ได้นะมันเป็นได้ยันเบนซ์ G-Class เลยอยู่ที่ inspiration ของคนที่ซื้อไปนะครับส่วนตัวผมแต่ง G ชุดแต่ง T900 ที่เป็นเหมือนเบนซ์ผมก็แต่งมาแล้วนะครับดูรูปได้เลยผมมีการแต่งมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแต่คันนี้เป็นทรงลุงทรงเดิมส่วนตัวผมก็ชอบทรงนี้นะผมว่ามันยังเป็นมีความเป็นของมันอยู่ซึ่งตอนนั้นผมใส่ ชุดแต่ง T900 ที่แท้งแลบใส่ล้อใส่ part ใส่ทุกอย่างที่แท้งแลบนะครับก็จริงๆสปอนเซอร์แท้งแลบต้องเข้าผมแล้วนะผมแต่งทุกคันต้องเข้าผมแล้วเนี่ยคลิปเนี้ยนะฮะคันนี้ก็เหมือนกันคันนี้ใส่โช้คที่แท้งแลบโช้ค 20,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ใส่ล้อที่ SSC นะครับคันนี้เป็นรถของ น้องชายผมเองอำนาจนะครับอำนาจไอบอสนะครับส่วนตัวรูปทรงผมว่าคันนี้มันดูไฮโซเนาะ boxy ดูไฮโซฝั่งเนี้ยจะเป็นแบบว่าคลาสสิกกึ่งลุยหน่อยแบบว่ามี taste มีแบบแนวแคมป์อ่ะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ผมชอบรูปทรงมันแล้วก็ความกว้างของรถเนี่ยมันใหญ่กว่าคันนี้ถ้าถามผมอะเรื่องระบบเรื่องการใช้สอยคันนี้ได้มากกว่าหนึ่งคือคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ด้วยไปได้ไกลกว่าอึดกว่าทนกว่ารวมถึงช่วงล่างสมรรถนะต่างๆผมมองว่าดีกว่าทุกตรงสำหรับเจ้าแท้ง300นะและตัว ตัวของคัสซีของเขาเนี่ยมี ground clearance ที่ใหญ่กว่าเสถียรกว่าในการที่รถคันหนึ่งเนี่ยสามารถขับท้องถนนลุยได้อะไรได้เนี่ยยังไงตอบโจทย์มากกว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับเรามาดูในส่วนของภายในกันครับภายในผมว่าเขาให้มาครบเหมือนกันนะเบาะนั่งสบายคันนี้มีหลังคาแก้วแล้วสลูปนะฮะแล้วก็ option ต่างๆมีให้ครบมีให้เยอะกว่าเลยว่ะมีให้เยอะกว่านะครับแล้วก็นั่งสบายทุกของได้เยอะกว่าปริมาณในการทุกมากกว่าโอกาสไปแคมป์ง่ายกว่าเวลาคุณไปแคมป์ไฟหมดทำไงอะแต่อันนี้มันมีในเรื่องของระบบน้ำมันนะครับแล้วก็การขับขี่ผมว่าขับขี่ดีกว่าทางไกลๆยาวๆไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับก็สรุปง่ายๆแล้วกันครับคลิปนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์จากแบรนด์ใดๆทั้งสิ้นอิงจากตัวเองแล้วก็จ่ายเองในการซื้อรถเข้ามา test นะฮะสำหรับผมเนี่ยผมชอบ V23 ครับเพราะหนึ่งคือผมใช้ในเมืองแล้วก็การใช้ชีวิตของผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถคันหนึ่งที่ผมใช้ได้ทุกวันนะกินข้าวพาลูกไปเที่ยวไปเข้าแบงค์ไปทำงานทุกอย่างได้หมดผมชอบนะครับส่วนถ้าวันนี้ผมมีรถคันเดียวเนาะที่ไม่ได้มีรถหลายๆคันเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ที่แท้ง300นะครับแท้ง300สามารถที่ใช้งานที่ประจำวันได้บึกบึนนะครับแล้วก็เที่ยวได้แคมป์ได้ต่างจังหวัดได้ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับข้อดีของมันมีแตกต่างกันครับอันนี้ประหยัดในเรื่องของการค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเติมน้ำมันคันนี้ก็ไม่ได้กินน้ำมันมากสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับขอสรุปสั้นๆแบบนี้แล้วกันความบึกบึนความใช้งานต้องไปแท้ง300ครับถ้าคุณเน้นขับหล่อๆในเมืองไป V23 ครับทั้งหมดทั้งมวลผมไม่ได้บอกว่ารถทั้ง2รุ่นอันนี้อันไหนดีกว่ากันผมตอบโจทย์ให้แบบนี้แล้วกันครับถ้าคุณเป็นคนที่ใช้รถแบบมีรถหลายๆคันแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องระยะทางอยากได้รถน่ารักน่ารักหนึ่งคันที่ใช้ชีวิตประจำวันได้โดยที่ไม่ได้แบบซีเรียสว่าจะต้องไปบึกบึนหรือมีสมาชิกในครอบครัวเยอะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ดีสำหรับคนที่หารถแบบนี้ใช้เนาะน่ารักน่ารักแบบนี้ส่วนอีกท่านหนึ่งครับสำหรับบุคลิกคนที่ชอบรถอีกแบบหนึ่งแล้วกันแบบว่าอยากได้รถที่มีสมาชิกเยอะมีรถคันเดียวสามารถไปรถอเนกประสงค์ได้ตอบโจทย์ได้แล้วก็ขับไปไหนมาไหนมีความสุขได้สะดวกสบายนะครับแท้ง300ตอบโจทย์นะครับทั้งหมดที่ผมพูดมาอยู่ที่ตัวคุณแล้วครับว่าคุณจะเป็นคนสไตล์แบบไหนนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบทั้ง2แบบแหละแต่วันนี้ผมเลือกใช้คันนี้เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นรถที่ตอบโจทย์ผมเนาะเรื่องรูปทรงแล้วก็ระยะการใช้ด้วยไม่ได้ใช้บึกบึนแล้วก็ผมยังมีรถคันอื่นที่ไปแทนเจ้าแท้ง300ได้นะครับแต่ถ้าวันนี้ไม่มีรุ่นนี้อันนี้ก็ยังตอบโจทย์ผมอยู่นะครับก็ฝากเพื่อนๆแล้วกันผมมาไขข้อข้องใจให้กับเพื่อนๆและรีวิวแบบตัวเองเนาะที่ใช้งานนะครับว่าใช้แล้วเป็นแบบไหนรูปแบบแบบไหนหวังว่าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วจะเข้าใจตรงกันนะมันอิงผมเนาะไม่ได้อิงข้อมูลหรืออิงภาคส่วนรวมอันนี้มาตอบในมุมของผมเองนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวเขาขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยแล้วกัน300 Detailing ครับเป็นไงของตัวเองสปอนเซอร์ตัวเองสามารถไปกดอุดหนุนในแอปส้มแอปตอตอ นะครับแฟนเพจทุกอย่างด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถไปกดกันได้นะอุดหนุนเราหน่อยแล้วกันครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับ300 Garagelife Showroom ครับสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วมีรถอยู่อยากจะขายเพื่อมาเปลี่ยนรถพวกนี้สามารถติดต่อที่300 Garage ได้นะครับรับซื้อรถยนต์มือสองไม่อั้นครับสำหรับคลิปนี้ฝากกันด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ